คุณผู้ชมคะวันนี้คงต้องพูดถึงควันหลงของการยุบสภานะคะยุบสภาก่อนจะหมดวาระสามวันหลายคนก็มีคำถามเลยว่าจะยุบไปทำไมแล้วใครจะได้ประโยชน์นักรัฐศาสตร์ก็ออกมาวิเคราะห์ฟันธงกันเยอะเลยว่าทำไปก็เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนักการเมืองนั่นเองได้มีเวลาย้ายพรรคกันมากขึ้นเพราะว่าถ้ายุบตามวาระถ้ายุบพรรคนะคะสสเนี่ยก็ต้องอยู่ในสังกัดพรรค เตรียมที่จะสมัครเลือกตั้งเนี่ยสามสิบวันค่ะแต่ถ้าเป็นไปตามเวลาของการหมดวาระลงเนี่ยก็ต้องอยู่ถึงเก้าสิบวันเลยนะคะคุณผู้ชมคะดิฉันพูดคุยเรื่องนี้กับนักรัฐศาสตร์ค่ะศาสตราจารย์สิริพันธ์นะคะเป็นนักรัฐศาสตร์ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอาจารย์วิเคราะห์ว่าสิ่งที่ สิ่งที่ยุบสภาสิ่งที่บรรดาพรรคการเมืองที่ยุบสภาอยากจะเห็นก็คือการย้ายพรรคของบรรดานักการเมืองนั่นเองต้องการได้นักการเมืองที่มีฐานเสียงเยอะๆนะคะซึ่งเวลานี้เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจก็คือรวมไทยสร้างชาติเองก็ไม่ได้มีสสตามที่ตั้งใจเอาไว้ตามที่ตั้งเป้าเอาไว้นะคะส่วนนโยบายเองก็ยังไม่ชัดเจนเหมือนกันค่ะเพราะว่าต้องไปแบ่งกันกับประชาธิปัตย์พลังประชารัฐภูมิใจไทยศึกการเลือกตั้งในรอบนี้จึงอาจจะค่อนข้างเดาได้ยากค่ะ
แต่ประเด็นที่มันน่าสนใจก็คือว่าจนถึงวันนี้เนี่ยจำนวนสสเก่าที่มีฐานเสียงแน่นๆจริงๆเนี่ยย้ายเข้ารวมไทยสร้างชาติไม่เท่าไหร่เลย ไม่ได้มากตามที่คิดพูดง่ายๆว่าไม่ตรงเป้าอ่ะนะคะ อันนั้นก็ถึงเป็นเกมที่จะทำให้เห็นว่าหลังยุบสภาแล้วเนี่ย จะมีสสบ้านใหญ่ที่เราเรียกว่ามีฐานเสียงเป็นที่นิยมเนี่ยย้ายเข้ารวมไทยสร้างชาติอีกหรือเปล่า นะคะเพราะว่าพรรคตั้งใหม่อย่างรวมไทยสร้างชาติยังไม่มีนโยบายเป็นของตัวเองชื่อรวมไทยสร้างชาติติดหูประชาชนหรือยังยังไม่แน่ใจถ้าเราประเมินจากโพลเนี่ยความนิยมส่วนตัวของพลเอกประยุทธ์เนี่ยเหนือกว่ารวมไทยสร้างชาติ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือการชิงความได้เปรียบนั่นแหละค่ะแต่คำถามว่าประชาชนได้อะไรได้แน่ๆอย่างหนึ่งคือได้การเลือกตั้งที่เลื่อนยาวออกไปนะคะนี่คือไทม์ไลน์ปฏิทินการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดูกันหน่อยนะคะลงรายละเอียดว่ามีวันไหนกันบ้าง ยี่สิบ มีนาคมเนี่ยประกาศยุบสภานะคะ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมกกต.ก็ประกาศวันเลือกตั้งก็ที่ทราบกันแล้วก็คือ สิบสี่ พฤษภาคมนั่นเองนะคะยี่สิบเจ็ด มีนาถึง สิบสาม เมษายนเนี่ยเขาเริ่มลงทะเบียนขอใช้สิทธิการเลือกตั้งล่วงหน้ากันนะคะส่วนช่วงเมษายนนี่แหละค่ะเป็นช่วงที่บรรดาสสแบบแบ่งเขตสสบัญชีรายชื่อเขาเริ่มไปสมัครกันแล้วนะคะคือก่อนหน้านี้เขาก็ย้ายขั้วเปลี่ยนข้างกันเนี่ยใช้เวลากันช่วงนี้นะคะช่วงเมษายนนี่แหละสำคัญนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มาวันที่ เจ็ด พฤษภาคมก็เลือกตั้งล่วงหน้าทั้งในทั้งนอกเขตการเลือกตั้งเลือกตั้งกลางสำหรับคนพิการผู้สูงอายุด้วยนะคะแต่คุณผู้ชมถ้าพูดกันแล้วเนี่ยยุบสภารอบนี้แปลกไปจากรอบอื่นๆนะคะ ยุบสภาของไทยเกิดขึ้นมาเนี่ย สิบสาม สิบสี่ ครั้งแล้ว ถ้าไปเทียบกับบางประเทศเราอาจจะบอกว่ามันน้อยกว่าบางประเทศ แต่สำหรับบางประเทศเขาบอกว่าโอ้โหยุบขนาดนี้เนี่ยยุบเยอะนะคะ ดิฉันพูดคุยเรื่องนี้กับนักรัฐศาสตร์อีกเหมือนกันนะคะ ก็ยกตัวอย่างการยุบสภาที่เยอรมนีกับที่อังกฤษนะคะ ซึ่งหัวใจสำคัญก็คือการยุบสภาของเขาไม่ได้ยุบกันง่ายๆ อาจจะไม่ได้มีนายกมีอำนาจตัดสินใจในการยุบสภาเบ็ดเสร็จเพียงอย่างเดียว แล้วก็มีบางช่วงด้วยนะคะที่พยายามทำให้การยุบสภาเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยากเพราะอะไร ลองไปฟังจากนักรัฐศาสตร์เลยค่ะ
อย่างของอังกฤษเนี่ยถ้าเราจะเปรียบเทียบซึ่งเป็นระบบรัฐสภาเหมือนกัน แต่ว่าก็มีช่วงเวลาหนึ่งที่อังกฤษไม่อยากให้การยุบสภาเป็น อำนาจของฝ่ายบริหารนะคะหรือให้ไม่อยากให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องเป็นเป็นคนที่ช่วงชิงความได้เปรียบส่วนมากฝ่ายบริหารนายกรัฐมนตรีจะยุบสภา ชิงวาระที่ตัวเองเนี่ยคะแนนนิยมกำลังพุ่งพอยุบสภาคะแนนนิยมพุ่งคนก็เลือกเข้ามาใหม่นะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษเนี่ยทำแบบนี้อยู่เรื่อยอ่านี่ทอมาปี สองพันสิบ อังกฤษก็เลยออกรัฐบัญญัติว่าถ้าจะยุบสภาเนี่ยไม่ใช่อำนาจของฝ่ายบริหาร แต่ต้องเป็นอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติ ก็คือสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบแล้วใช้เสียงสองในสาม ก็ใช้มาจนปี สองพันยี่สิบ ปรากฏว่าอังกฤษบอกแบบนี้มันไม่ดีมันเกิดเดดล็อกก็เลยกลับไปให้เป็นอำนาจของนายกรัฐมนตรีเหมือนเดิม การยุบสภาของเยอรมันจะเกิดขึ้นได้ก็ในสองกรณีเท่านั้น กรณีแรกก็คือพรรคร่วมรัฐบาลอภิปรายไม่ไว้วางใจ แล้ว ไม่ผ่าน หมายความว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้รับความไว้วางใจ กรณีนี้ก็ยุบสภาได้ แต่มันเกิดขึ้นน้อยมาก เพราะว่าในเยอรมันเนี่ยมีสิ่งเรียกที่เรียกว่า constructive vote of no confidence คือไม่ต้องการให้การใช้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยเป็นเครื่องมือเลื่อยขาล้มรัฐบาลแล้วตัวเองผลัดกันขึ้นมา กรณีที่สองก็คือเมื่อมีการเลือกตั้งเข้ามาใหม่ และสภาใหม่ไม่สามารถเลือก chancellor ได้ด้วยเสียงข้างมากนะคะก็คือเกินครึ่งหนึ่ง ถ้าเลือกกันไปแล้วตั้งรัฐบาลผสมไม่ได้สักทีไม่มีใครได้เสียงข้างมากในสภาที่จะขึ้นมาเป็น chancellor อันนี้ก็ถึงจะยุบสภาได้ ดังนั้นจะเห็นว่าในอย่างเยอรมันเนี่ยการยุบสภาถึงไม่ได้เป็นอำนาจ โดยแท้เพียงคนเดียวของ นายกรัฐมนตรี